ตุ๊กเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะ พบกับตุ๊กและการรีวิวรถเข้าใหม่ของทางบริษัทเพชรยนต์บริษัทที่จำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแห่งนี้ค่ะ วันนี้ตุ๊กมาเอาใจลูกค้าที่กำลังมองหารถขนาดเล็กนะคะ กระทัดรัดราคาประหยัดนะคะ ไมล์น้อย แนะนำคันนี้เลยค่ะ เจ้า Nissan March สีฟ้า ราคาเบาๆนะคะ สีสันน่ารักคันนี้เลย เรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวรถไปพร้อมๆกับตุ๊กเลยนะคะ สำหรับเจ้า Nissan March คันนี้นะคะ ทางบริษัทตั้งราคาขายไว้ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถวิ่งใช้งานมาน้อยนะคะ วิ่งมาเพียง สองหมื่นหกพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง น้องเขาเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวรถกันเลย สำหรับไฟคู่หน้านะคะ จะเป็นไฟเดิมแท้ของโรงงานนิสสันเขาเลยนะคะ ดวงไฟโตๆสวยๆงามๆแบบนี้กันเลย กระจังด้านหน้าค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มีโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย ไฟสวยๆใสๆกันแบบนี้เลยนะคะ ส่วนกันชนด้านหน้าค่ะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยใดๆ ยังสวยๆงามๆอยู่เลย ลูกค้าซื้อไปพร้อมใช้งานนะคะ กับราคาเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ระยะวิ่งใช้งานเพียง สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง สวยๆกันไปเลยนะคะ ส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้ล้อกระทะแบบนี้เลยนะคะ เป็นล้อกระทะเดิมแท้ของโรงงานนิสสันเขาเลย ส่วนของซุ้มล้อนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ ไม่มีคราบหยดไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องให้เห็นนะคะ รอยซีล รอยน็อต รอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม สำหรับกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ สีฟ้าสวยงามแบบนี้เลย ผิวพรรณของน้องเขาจัดว่าผิวพรรณผุดผ่องมากเลยนะคะ สวยๆงามๆกันไป ติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อย ทั้งสี่ด้าน กระจกเป็นกระจกเดิมแท้ของโรงงานนิสสันเขา ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รอบคัน สวยๆงามๆกันเลยค่ะ สำหรับเจ้า Nissan March คันนี้ เรามาดูรายละเอียดภายในตัวรถกันเลย สำหรับภายในตัวรถนะคะ จะเป็นโทนตกแต่งด้วยโทนสีดำ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันค่ะ สภาพของเบาะสวยๆงามๆนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนรอยยับรอยย่นใดๆ ซื้อไปพร้อมใช้งานกันไปเลยนะคะ สำหรับเจ้า Nissan March ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ พวงมาลัยที่ลูกค้าจะได้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้กันไปเลย สภาพของพวงมาลัยไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีสึกไม่มีหลอ สวยๆงามๆกันไปเลยค่ะ ในหน้าจอแบบนี้เลย สามารถเล่นเครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ได้พร้อมค่ะ แอร์จะเป็นแบบแอร์อนาล็อกนะคะ หมุนปรับระดับ สี่ ระดับแบบนี้เลย มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้สองช่องนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ มือจับ ตรงเบรกมือนะคะ เป็นแบบมาตรฐานค่ะ เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะคะ วันนี้ตุ๊กเตรียมกุญแจมาพร้อม ฟังเสียงเครื่องยนต์กันค่ะ เครื่องยนต์เงียบมากเลยนะคะ เลขไมล์แท้ๆเดิมๆเลย สองหมื่น เจ็ดพัน สิบหก กิโลเท่านั้นเอง แอร์เย็นๆกันไปเลย สภาพทุกอย่างพร้อมใช้งานค่ะ ม่านบังแดดยังมีพลาสติกคลุมอยู่ ไฟใช้งานได้ปกติ ม่านบังแดดฝั่งคนขับมีกระจกมาให้ด้วย เรามาดูความเรียบร้อยภายในซอกประตูรถกันค่ะ ตัวน็อตซอกประตูรถนะคะ ยังเหลี่ยมมุมเหมือนเดิม ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆเลย สวยๆงามๆกันไปเลยนะคะสำหรับเจ้า Nissan March สีฟ้าคันนี้ น้องเขาเป็นรถปี สิบเก้า นะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลย สติกเกอร์อยู่ครบค่ะ ส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังจะได้เบาะผ้าเช่นเดียวกันกับด้านหน้านะคะ สวยๆงามๆกันไป เบาะพื้นพรมค่ะ พร้อมใช้งานค่ะ รถเป็นรถขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ หาที่จอดรถง่าย ไปไหนมาไหนสะดวกค่ะสำหรับ Nissan March คันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอย่าลืมโทรมา คุยกับตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สาม ห้า หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ตุ๊กเคจุด ที โอ โอ เค สองสาม ค่ะ ไฟด้านหลังครบค่ะ โลโก้อยู่ครบ ด้านหลังเรียบร้อยสวยงามค่ะ มีช่องวางกระเป๋าสัมภาระให้ เดิมๆทุกอย่างเลยนะคะสำหรับเจ้า Nissan March คันนี้ มีติดตั้งตัวเซ็นเซอร์มาให้แล้วนะคะ สองจุดค่ะ กันชนหลังยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ โลโก้มาครบถ้วนค่ะ ลูกค้าที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น ต้นๆนะคะ สามารถผ่อนเจ้า Nissan March คันนี้ได้สบายๆเลย คนเดียวออกรถได้ค่ะ โทรมาคุยกันได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สาม ห้า หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ตุ๊กเคจุด ที โอ โอ เค สองสาม นะคะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเดิมนะคะ ห้องโดยสารที่สะอาดสะอ้านนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบ ลูกค้าซื้อไปรับรองว่าคุ้มเงินกับเงินที่จ่ายไปแน่นอนนะคะ ในราคาเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท กับไมล์ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง เรามาดูภายในห้องเครื่องเป็นเครื่องยนต์กันเลยค่ะ มาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันเลยค่ะสำหรับเจ้า Nissan March คันนี้นะคะ จะได้เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เจ็ดสิบเก้า แรงม้า เครื่องยนต์ยังสะอาดสะอ้านนะคะ แห้งๆกันไปแบบนี้เลย ไม่มีคราบหยดไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องให้เห็น รอยจุดรอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างยังเหมือนเดิม คานด้านหน้าก็ตรงๆแบบนี้ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ไม่มีการตัดแต่งตัวถังใดๆเลย ลูกค้าซื้อไปพร้อมใช้งานค่ะ ตัวน็อตซอกกระโปรงยังอยู่ครบนะคะ รอยซีลรอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างยังอยู่ครบ โลโก้อยู่ครบ โลโก้มอกอยู่ครบ รอยซีลรอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างอยู่ครบ ลูกค้าซื้อไปนะคะ คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องเลขตัวถังนะคะ บอดี้เดิมของเจ้า Nissan March คันนี้ น้องเขาเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ทวนอีกครั้งค่ะ สำหรับเจ้า Nissan March คันนี้นะคะ ทางบริษัทตั้งราคาขายไว้ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับไมล์ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ น้องเขาเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ลูกค้าซื้อไปใช้งานคุ้มแน่นอนค่ะ โทรมาปรึกษาพูดคุยกับตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ สาม ห้า หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ตุ๊ก เค จุด ที โอ โอ เค สองสาม ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะ หรือจะฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ตุ๊กจะติดต่อกลับไปค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ